สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ คลิปนี้มีพระเครื่องเมืองอีสานมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญวิทยาลัยสงฆ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวัดศรีสะเกษจังหวัดหนองคายนะครับ จะเป็นพิมพ์กลมนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์กลมหลังอิติปิโสรัตนมาลา108นะครับ นี่กระไหลทองนะครับเลี่ยมพร้อมใช้สภาพพอสวยนะครับ สภาพน่ารักกระไหลทองเดิมๆนะครับเหรียญกลม องค์นี้จะเป็นยุคต้นนะยุคปี1กว่า18นะครับมีหลายพิมพ์นะเหรียญวิทยาลัยสงฆ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็มอบให้แก่ผู้อุปการะคุณนะครับ บริจาคทรัพย์แบบนี้นะครับในการสร้างนะครับวิทยาลัยสงฆ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นเหรียญดีน่าเก็บนะครับ เจตนาการจัดสร้างดีนะครับ ก็ได้รับการปลุกเสกจากพระอรหันต์สายอีสานทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตแบบนี้นะ หลวงปู่เครื่องวัดเทพสิงหาร หลวงปู่บุญมาทิตะเปโมแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็มีหลายพิมพ์ด้วยนะ พิมพ์หลวงพ่อผางก็มีนะครับ เหรียญดีน่าเก็บนะครับ เผื่อใครอยากได้ไปบูชา เดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนชมนะครับ ลักษณะนะเหรียญวิทยาลัยสงฆ์ภาคนะครับ จะมีพระธาตุพนมนะครับ มีพระธาตุพนม มีพระอาทิตย์เด่นๆเลยนะครับ บนเหรียญนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ แต่เอกลักษณ์คือมีพระธาตุพนมแบบนี้นะครับ นี่ คมๆเลยนะครับ พระอาทิตย์เด่นแบบนี้นะ ลายเส้นแบบนี้คมชัด ตามซองนี่ทองๆเลยนะครับกระไหลเดิมๆ ข้างล่างก็มีฟอนต์กำกับนะครับ วิทยาลัยสงฆ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฟอนต์จะตัวเล็กนะครับ แต่ว่าคมนะ ลายมือช่างแกะนะครับ เห็นไหมอ่านออกนะครับ ตัวเล็กแต่คม รายละเอียดเยอะนะครับ คลาสสิกดีนะครับ ดาวนะครับ มีดาว 16 ดาว นะครับ ไม่แน่ใจว่าดาว 16 ดาวนี่เกี่ยวข้องกับจัดสร้างปี 16 หรือเปล่านะครับ อันนี้เดานะครับผม ข้างบนก็มี คาถาอีกนะ เป็นภาษาไทยเห็นไหมตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ตามซองนี่ทองๆเลยนะครับ องค์นี้ใครสนใจนะครับ เหรียญดีพิธีดีเลี่ยมพร้อมใช้ องค์นี้แบ่งแค่ 260 นะครับ ราคารวมส่งนะ ราคาสุดเบาเลย นะครับ รับประกันแท้ 260 บาทรวมส่งนะครับ แล้วดู อักขระนะครับ ด้านหลังนะครับ คมชัด หมายลายเส้นแบบนี้นะครับ ด้วยอานุภาพพระอิติปิโสรัตนมารา108 ขอให้ท่านจงเจริญนะครับ เป็นพรนะครับ เห็นไหม คมๆเลย ฟอนต์ตัวหนังสือหัวกลมๆแบบนี้ นะครับ ก็หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ยังเหลือหลวงพ่อผางนะครับ หลวงพ่อผางปี 21 นะครับ นี่เผื่อใครสนใจนะครับ องค์นี้แบ่ง 250 นะครับ 250 บาทรวมส่ง นี่หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตหลังเจดีนะครับฉลองเจดี นี่สวยนะครับหลวงพ่อผางก็สวยนะครับ เป็นพระเครื่องหลักร้อยนะครับที่หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ หลวงพ่อคูณวัดปลกนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับหลวงพ่อคูณวัดปกแท้ทันนะครับ นี่230นะครับ มีกล่องนะครับถ้าหลวงพ่อคูณวัดปลกมีกล่องนะครับ หลวงปู่แหวน230นะครับหลวงปู่แหวนสุจินโน นี่ เผื่อใครสนใจตรงไหนนะครับก็มีเหลือประมาณนี้นะครับ230 บาทรวมส่งต่อโค้ดด้านหลังนะครับออกปี 22 อาสาบรรเทาภัย เปิดไว้230นะครับถ้าเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้า250 ปี 20นะครับออกปากช่องโคราช เหรียญนั่งเต็มองค์ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาลาลอยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับเหรียญวิทยาลัยสงฆ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยคัดพระลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ